ก็จากกรณีที่แบงค์เลสเตอร์ครับกินเหล้าจนเสียชีวิตทีนี้ก็มีการอ้างว่าโดนจ้างให้กิน 30,000 บาท 30,000 ต่อเหล้าแบรนด์หนึ่งต้องกินทีเดียวให้หมดครับประมาณนี้ทีนี้เขาก็กินไปสุดท้ายช็อกเสียชีวิต แต่ทีนี้อีกฝั่งหนึ่งเขาบอกว่าไม่ได้จ้างเลยนะคือแบงค์เลสเตอร์นะเข้ามากับเพื่อนอีกคนนึงอยู่ดีๆก็โผล่เข้ามาในงานมาร่วมสังสรรค์กับเขาแล้วก็กินของเขาเข้าไปเองไม่มีการจ้างใดๆทั้งสิ้นยังไงล่ะทีนี้ ทางเจ้าของงานเขาก็โวยวายครับว่าไปเอามาจากไหนไอ้ที่ว่าจ้างให้กินเหล้า 30,000 บาทน่ะมันไม่มีการจ้างใดๆทั้งสิ้นเลยเขาก็ว่าพวกสื่อต่างๆที่เอาไปพูดนะว่ามันไม่จริง คือแบงค์น่ะกินด้วยตัวของเขาเองอาจจะโดนท้าทายแบบว่าท้าให้กินอะไรอย่างนี้หรือเปล่าประมาณนั้นครับ บางคนยังไม่รู้จักว่าแบงค์เลสเตอร์คือใครก็เป็นเด็กขายพวงมาลัยนะที่สามารถร้องเพลงแรปแล้วก็ขายพวงมาลัยไปด้วยก็มีชื่อเสียงในระดับหนึ่ง แล้วทีนี้ถ้าสมมติว่ามีการจ้างให้กินเหล้าจริงๆ 30,000 บาทเนี่ย มันจะมีความผิดตรงไหนใครผิดอะไรบ้างทนายก็มีมาทั้งสองฝั่งเลยครับอีกฝั่งหนึ่งก็บอกว่าผู้จ้างนะก็ผิดนะอีกฝั่งหนึ่งก็บอกว่าผู้จ้างไม่ผิด ทนายฝั่งแรกเนี่ยเขาก็บอกว่าทางผู้จ้างไม่ผิดนะเพราะว่าเขาไม่ได้แบบว่าจับเหล้ากรอกปากให้คุณกินนะเขาแค่พูดขึ้นมาเฉยๆคุณจะรับหรือไม่เป็นเรื่องของคุณมันไม่ใช่เป็นการแบบว่าเขาจ้างให้คุณตายอะไรแบบนั้นแต่ตัวแบงค์เองนะรู้ลิมิตของตัวเองหรือเปล่าแบบนี้มันก็เหมือนกับว่าอยู่ในเครือการฆ่าตัวตายประมาณนี้ครับอันนี้คือทนายฝั่งแรกพูดนะ เขาก็มีการเปรียบเทียบเหมือนกับว่าถ้ามีคนจ้างให้เรากระโดดจากชั้น2ลงมาเนี่ยเรากระโดดไหม ให้100,000แต่ถ้าไม่กระโดดก็ไม่เป็นไรแต่ถ้ากระโดดก็คือได้ตังค์แค่นั้นเองทีนี้ก็อยู่ที่ตัวเรา เพราะว่าถ้าเกิดผู้ที่จ้างผิดแบบนี้นะก็จะมีคดีแบบนี้ขึ้นมาเพียบเลย ต่อไปก็ไม่ต้องจ้างทำอะไรกันแล้วเพราะว่ากลัวลูกจ้างจะบาดเจ็บหรือเสียชีวิตแบบนี้ ทีนี้ทนายทั้งอีกฝั่งเนี่ยเขาก็บอกว่าอาจจะเข้าข่ายผิดอาญานะผู้จ้างนะ อย่ามาอ้างว่าผู้รับจ้างยินยอมแล้วก็หยิบขึ้นมาดื่มเองเขาก็ยกเคสมอมเหล้าของลาลาเบลนะ อันนี้ทนายเป้งเขาบอกนะเขาบอกว่ากรณีแบงค์เลสเตอร์เสียชีวิตหลังถูกว่าจ้าง 30,000 บาทให้ดื่มเหล้าจนหมดแบรนด์ ความว่าจ้างดื่มเหล้าแล้วเสียชีวิตเนี่ยแม้การจ้างดื่มเหล้ามันจะมีลักษณะเป็นการจ้างประเภทหนึ่งที่เรียกว่าจ้างทำของ แต่การจ้างเช่นนี้ไม่ใช่ว่าจ้างทำกิจการงานใดๆนะแต่อันนี้เป็นการจ้างเพื่อสนองความบันเทิงของผู้ว่าจ้างทำคอนเทนต์เรียกยอดวิว ผู้จ้างได้คำนึงหรือไม่ว่าการที่จ้างนั้นเสี่ยงอันตรายต่อชีวิตเพราะการดื่มสุราปริมาณมากในคราวเดียวย่อมเล็งเห็นผลได้ว่าร่างกายอาจจะได้รับอันตรายเฉียบพลัน ซึ่งก่อนหน้านี้เมื่อกลางปี 67 ก็เคยมีกรณีจ้างเด็ก 13 ปีดื่มจนเข้า ICU มาแล้ว กรณีจ้างพริตตี้ลาลาเบลก็พอจะเป็นอุทาหรณ์ได้แต่ก็ยังมีเกิดขึ้นอีก อันนี้ก็ค่อนข้างค้านกับทนายอีกฝั่งนะเพราะว่าทนายอีกฝั่งเขาก็พูดถึงเรื่องกรณีที่จ้างคนไปทำงานในโรงงานอุตสาหกรรมเคมีเหมือนกันถ้างั้นก็ไม่ต้องจ้างกันแล้ว ทีนี้ทนายเป้งเขาบอกว่าก็เข้าใจว่าผู้ว่าจ้างน่ะไม่มีเจตนาประสงค์ต่อชีวิต แต่การกระทำเช่นนี้ก็เข้าข่ายการกระทำโดยปราศจากความระมัดระวัง ซึ่งบุคคลในภาวะเช่นนั้นจักต้องมีตามวิสัยแล้วก็พฤติการ และผู้กระทำนะอาจจะใช้ความระมัดระวังเช่นว่านั้นได้แต่หาได้ใช้ให้เพียงพอไม่ ภาษากฎหมายอะนะ ความเห็นทนายสองฝั่งไปแล้วทีนี้ความเห็นชาวบ้านบ้าง หลายๆความเห็นนี่เขาก็มองประมาณว่า ผู้ว่าจ้างนะผิดอยู่แล้วล่ะแต่อาจจะไม่ผิดกฎหมาย แต่ว่าตัวแบงค์เองนะกินทำไมไม่แบบว่าดูอาการของตัวเองเลยเหรอว่าสามารถกินได้หรือไม่ มันก็ถือเป็นความประมาทของทุกฝ่ายประมาณนี้ครับ แต่อีกส่วนหนึ่งก็ด่าผู้ว่าจ้างนั่นแหละว่าคอนเทนต์อะไรไม่สร้างสรรค์นะประมาณนี้นะทีนี้เพื่อนๆว่าไงบ้างครับเนี่ย ก็ประมาณนี้สวัสดีครับ